สวัสดีครับเต้นวิถีอีสานครับพี่น้องครับผมครับสำหรับคลิปนี้กำลังจะพาพี่พ่อน้องเข้าป่าเข้าดงนะครับเนาะเมื่อนี้ก็นำทีมโดยพ่อสมบูรณ์ครับผม
ครับพ่อสมุนเก้าครับผม
พร้อมกับพานสารครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะที่เราจะพาพี่พ่อน้องเข้าป่าเข้าดงไปนะครับแต่ว่าเมื่อนี้บ่ได้มาหาเห็ดหาหอน แต่ว่าเมื่อนี้มาอย่างครับพานสาร
พาพี่น้องมาหาเบิ่งมัน
มัน ห่วยเขาทุกข์เขายากเพราะนั้นบ่กินเพื่อกินมันเดี๋ยวนี้ให้พ่อสมบูรณ์
ทุกยากให้ยังก่อเข้าวานนี่ก่อน
ทุกยากให้กินมันปากดำบ่
<laughs>
<laughs> แม่พ่อสมบูรณ์มากได้ก่อน
บ่ว่าหรอก
ไหวจักเดียวผมก็
ทุกอย่างให้หากินเพื่อกินมันไปพี่น้องครับผม แต่ว่าพี่น้องครับต้องว่าพี่น้องฟังว่ามันที่เขาจะพาพี่น้องมาขุดนะก็คือเป็นมันนกมันเพี้ยนนะว่าสันเนาะ
มันนกมันเทียน
ซึ่งถือว่าเป็นมันที่
ครับผม
เพราะว่าพื้นที่กันบ่คือกัน
มีราคาแพง ครับผม
แต่ละพื้นที่กันบ่คือกัน
ครับผมครับมันพวกนี้นะครับพี่น้องครับผมมีราคาแพงนะครับผมครับขายกันกิโลละ80 บาทถึง100แล้วนะครับเนาะ
แม่นครับ
เอาพี่น้องครับเดี๋ยวมาดูน้องกันเบิ่งว่าวันนี้เขาจะหมานบ่นะว่าสันเนาะ
แม่นครับ
อันนี้พื้นที่ทั่วไปเขาจะมาหาจังสี่บ่ครับพระสาร
ก็หาไปเรื่อยครับ
เปิดอยู่ในป่าดงดิบตัวนี้พี่น้อง แต่ว่าหลายแม่นบ่ครับเขาอยู่ในพื้นที่จริงๆบ่
หลาย
ไปเลาะเบิ่งกันนะพี่น้องครับบัดนี้เฮา เอาไปพอสมบูรณ์เลาะเบิ่งกันนะเห็นบ่ พี่น้องครับผมครับบัดนี้ โอ้ อันนี้ช่วงนี้มีเห็ดมีหอนบ่ครับพันสาร
ช่วงนี้ผมมีเห็ดครับเพราะว่าช่วงนี้มันแห้งแล้วมันแห้งแล้ว
ถือว่าเข้าช่วงหน้าแล้งแล้วนะครับเนาะ
ครับเอาหน้าหนาวเต็มที่แล้ว
เข้าหน้าหนาวเต็มที่แล้วพี่น้องครับ ผมอีกบ่กี่มื้อก็จะปีใหม่ได้เนาะ
แม่น
เอาพี่น้องครับผมครับเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับ หลังจากเก็บเกี่ยวขนมซ้ำปลาแล้วก็ขึ้นโคกขึ้นเล่าไปพี่น้องครับผมครับพอสมบูรณ์ครับในช่วงหน้าแล้งสินี่ในโคกในปลาหากินอย่างไรเนี่ย
เขาก็จะหาขุดมันแน่ ขี้โปมแน่ แม่งเงาแน่ไปซะแล้ว
แมงเงาพวกจีนูนเป็นไงครับพันสารจีนูนนี่พอได้กลไป
แม่น ที่นู่นยังไหนผู้นี่
ที่นู่นมันต้องได้ออกครับช่วงนี้คือยังช่วงเดือน3ฝนตกมากเพิ่งกับประมาณพร้อมๆกันไล่ๆกันกับ
อึ้งเด หลังปีใหม่
ปีใหม่ประมาณ
เนาะประมาณเดือน2เดือน3พี่น้องครับพันสารไปเราเลาะเบิ้งตะกอนพี่น้องไปในห้องพี่น้องเลย
นะครับ
อุ้ยดงหนาปลาทึบพี่น้องครับอุ้ยพี่น้องเอ้ยวันนี้พ่อแล้วพี่น้องครับผมครับนี่เพราะว่าพันสารเพราะว่าพี่น้องครับผมครับนี่ลักษณะต้นลักษณะใบของเขาครับเป็นเครื่องที่บอกครับพันสาร
แม่นเครื่องแดงเขาเครื่องจะออกแดงเป็นที่ครับ
เครื่องแดงๆใบแดงๆที่
ใบเป็นเส้นเรียบๆเส้นยังไงเส้นไล่นายนอนได้แบบ
บัดนี้นี่ทำใบน้อยๆนี่แม่นบ่หรือว่าต้องใบไงเท่านั้น
ใบน้อยกับแมนครับขอให้เป็นตัวนี้
เป็นแบบนี้
แมนครับ
มีทำใบด้วยใบไง
ครับใบนี้ก็มีใบน้อยก็มีครับ
พอสมบูรณ์เบิ่งกันนะแม่นบ่พ่อ เบิ่งรู้นี่ เบิ่งนะพี่น้องครับผมครับนี่เพิ่นว่ามันนกมันนกมันเทียนเฮ้ยบ่แม่นติ
โอ้ยสมบูรณ์ว่าบ่แมนปะนะ แมนบ่
มาเบิ่งอยู่ว่าหนึ่งหันน่ะเห็นห้อยเป็นคนอยู่ว่ามันแมนอยู่นั่นละเนี่ย้
โอ้แม่นอยู่ติ โอ เอาลงกดบ่ละพันสารเฮา
นั่นน่ะเบิ่งใบเนาะ
เบิ่งพี่น้องครับพ่อนี่
มันก็คล้ายๆคือกันอยู่ละใบน้อยก็ได้
โอ้ชื่อออกแดงๆสินะพันสารเนาะ
ครับ
เอาเดี๋ยวพันสารคน
ลำตัวมันก็เขียวด้วยนี่มันจากแห้งแน่แล้ว
ครับผมมันก็แรงเนาะ
มันแรง
เอาพี่น้องครับ
ลองเบิ่งว่าตัวปีกายห้อยขุดตัวปีกายแล้วมันจะออกหัวไม่ไป
ไม่ห้อยกลมาแล้ว
แม่นมันออกที่ปีกายนี่แล้ว
อันนี้นี่ลักษณะหัวของเขาเนี่ยเป็นลักษณะหัวแบบไหน
หัวยาวตรงเป็น
หัวยาวตรง
มีขน
โอ้เอาพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ้งน้ำกันพี่น้องครับผม
เบิ่งมันจะออกหัวไป
อันนี้เขาเกิดเองตามธรรมชาตินะครับเนาะ
เกิดเองธรรมชาติ
เบิ้งก่อนนะพี่น้อง
มันจะให้เป็นนี่หัวติงมัน
ปั๊บปั๊บ
หัวหน่อย
ปั๊บปั๊บ
นี่คือยังนี่ตัวนี้มัน
เฮ้ยอันนี้นี่เป็นอหย่างมันเป็นหากบ่
เป็นเขาที่เขาเหลือไว้พี่กายนี่ คือยังบ่ขุดเมดนะบ่เอาเมดนะก็ยังเอาหัวมันไว้นะ
ถ้าเอาเบิร์ดนี่ตายบ่
ตาย
บัดนี้หัวที่เหลือเนี่ยมันจะโป่งออกมาไหมบ่ครับ
มันจะโป่งออกมาใหม่มันจะแทงดินลงไปใหม่
โอ้เกิดขึ้นมาใหม่อีก
มาใหม่อีก
พวกหากพวกอย่างทำใดนึงกับมันก็สามารถเกิดใหม่ได้คือกัน
ก็ นั่นเด้ มันมีอยู่ตอนบ่หัวใหญ่
อันนี้คือทำนี่
ก็มันก็ขาด มันถือเสียมขาดเหมือนกัน
พี่น้องครับผมมันต้องใส่ ความสามารถพอสมควรพี่น้องครับนี่ โอ้เบิ่งนี่พี่น้องครับนี่
คือยังมันแทรกหัวไม้นี่คือยังหัวไม้ของมัน หัวไม้ของมันนี่
โอ้นี่ อันนี้เนี่ยไปปลูกได้บ่ทำนี่
ปลูกไม่ได้ตัวนี้บ่เกิดตัวนี้เน่า
โอ
คือยังเขาจะเหลือไปคือยังเหลือไว้ตัวนี้
้ โอ้เหลือแต่ซุ้มเหงามัน
แม่งก็กับสับไปหน่อยนึงแล้วก็มีมันมีอีกหัวนึงนี่ลงไปอยู่นี่นี่เห็นมั้ยนี่ในผล
เฮ้ย โอ้เขาจงไว้บ่
พอดีเบิ่ง เขาจงไว้คือยังตัวนี้จึงให้เหลือไว้ ใบมันขาดจากออกจากดินถามขาดจากดินมันติดตาย
โอ้ไว้ถ้ากินปีใหม่เอาไว้ถ้ากินท่านาอีก
คือจะ แมนคือยังสับเอาตัวหัวมันซื้อ
โอ
เอาตัวหัว้มันขุดเอาตัวหัวมันตัวนี้จงไว้มันก็ ปีหน้ามันก็แทงออกคือเก่า
ก็ได้กินคือเอา
ได้กินคือเก่า
อันนี้เรียกว่ากินแบบอนุรักษ์เนาะครับเนาะ
กินแบบอนุรักษ์
คือกันกับมันแซงบ่ครับพ่อสมบูรณ์
โอ้ย
เมืองก็น่ะคล้ายกันบ่
มันก็คล้ายๆกันอยู่
หัวใหญ่บ่พันตันตัวนั่น
ถ้าเป็นต้นเก่ามันก็หัวใหญ่แต่ว่าถ้าต้นไม้แต่ก็หัวบ่หัวใหญ่ปานใดนี่
ประมาณนี้
อันนี้ก็ยังสุดแล้ว
โอ
พอมันแทงมาตั้งแต่เห้มิด
ครับผมเอา
นี่ก็ยังเหลือไว้นี่
ผมไว้สักก้อนไหมครับนี่โอ้นี่ประมาณนี้
ครับ
เอ๊ะจะได้กินยังไงแซ่บนี่
เอาเป็นหนึ่งครับ
หนึ่งใส่กับข้าวบ่
หนึ่งใส่หัวแล้วก็เฮามันจะขูดหนังมันออกแล้วก็เชื่อมใส่น้ำตาลก็ยังกินก็ได้
แซ่บเลย
แซ่บคือเก่า
โอ
เดี๋ยวมันตัว้นี้มันจะนุ่ม
ครับผมเอาเพราะ มึงก่อนนะ เบิดบ่
หมดแล้ว
เอาเบิดแล้วก็ถุมไว้สักก้อนพี่น้องครับผม
โอ้นี่เขาสุดแล้ว เขาสุดแล้วนี่
ถูกไหมครับเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นมันจะพอหักไหมตัวนี้หัวหัวไหม
เป็นการอนุรักษ์ไว้
ก็ยังตัวนี้บ่มันขาด
ครับผมเอา เบิ้งพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ้งหัวไม้เนาะ
เพราะ ว่าเขาขุดเอาปีกายนี่
ครับผมเดี๋ยวเบิ้งหัวไม้เนาะ
นะครับเติมต้นไม้อีก
ไปพี่น้องครับครับเลาะไปทางคุณมาในห้องเอาพี่น้องครับมาทางนี้ต่อพี่น้องครับวันนี้1,300พ่อแล้วพี่น้องครับผม
โอ้ยสับขาดจ้อย
นี่รุดเร็ว
พวกบังแง่เลยมึงนะ
เฮ้ย
พวกอ่านปลาเลยเพื่อนน่ะ
อันนี้บอดูนี่เอาคือเป็นแดงๆครับตัวนี้
แม่เพื่อนน่ะ ตัวนี้มันแก่แล้ว
โอ้เขามันแก่แล้วจะแดง
มันแก่แล้วมันสีแดง
กินได้ปะ
กินได้ก็
เอาพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ้งน้ำไก่พี่น้องครับผมสำหรับ หัวที่สองนะครับ1,300เอาแล้ว
มือขวดฟอม
อันนี้สเต็ปนะครับครับนี่ต้อง
อันนี้ก็ยังมันออกมาตัวใหม่
โอ้ซุ้มไม้แล้ว
ตัวใหม่มันสีขาว ออกปีนี้
ครับผมเอา
โอ้ยอันนี้ก็แม่นตัวซับอยู่ตัวนี้
ตับตัว
โ
พี่น้องครับผม อันนี้เลือกซ้ำใดครับปกติแล้วพันสาร
กับพัฒนูคือกันครับเพราะว่าโอ้ย มันออกหัวก็ออกตัวนี้แม่
ฮะ
หัวก็ออกปีนี้ล่ะเห็นมัน
โอ้อันนี้หัวไม้มัน
หัวกระโปรงหักหัวไม้มัน
โอ้คำหัวเก้าจอแดงๆบ่
หัวไก่มันหัวเก่าถามหัวเก่ามันติยาวคาศอกคาแขนน่ะหัวเก่ามัน
โอ้อันนี้มันเพิ่งแตกแหนงไหม
เพิ่งแตกแหนงไม่พอเขาขุดไปปีกายนี่
ครับผมเอาเบิ่งน้ำกันอีกพี่น้องครับ
นี่คือหัวเก่ามันหัวปีกายนี่ห้อยก็ห้อยห้อยก็ซับเอา
ครับผมอันนี้เฮาก็ยังเสียไว้คือเก่าเนาะ
ซับแล้วมันปรุงไหม เอาไปคือเก่า
ถ้าฟังไว้พี่น้องครับผมครับ
ฟังไปก็มันปรุงคือเก่า
เอา ไปพี่น้องครับผม เรารออีกก่อนนะครับเนาะ ไปพี่น้องครับติดตามกันก่อนพี่น้อง
ทีนี้
โอ้
มันทีนี้จะว่าดงเดือดดิ
มาทางนี้ต่อพี่น้องครับพี่น้องโอ้ยไล่เบิ้งเครือว่าสันพี่น้องครับเบิ้งเครือเพิ่นนะพี่น้องครับผม
ตัวจะพ่อ
ตาเป็นว่อพี่น้องครับทางนี้ก็แม่นไปเนี่ยเอา ครับเลยติ
ตับอย่างเดียว
เอาพี่น้องครับเบิ้งน้ำกันพี่น้องไปนี่
มันเคี่ยงมันนี่ คนละเคี่ย
โอ้ปึ๊บ
ตัวนี้จากเชียงนี้เด้อตัวนี้
ปึ๊บเอาครับเงาเลยติ
บ่ได้ดีเลย
โอ
จะได้เคี่ยเพิ่นไห้มยังอยู่เด้
พี่
เนี่ย
เบิ่งครับป้าดแขนครับ
เสียมกระแดงพ่อเสียมแล้วโอ้ย
อ๋อคนละโอ้ยดินมันดินโพ่นเนาะครับเนาะ
ดินพ่นเลยล่ะ
คนมีแต่ปวกพี่น้องครับ ปวกว่าไม่กินหัวเมื่อไหร่ครับพันสาร
มันบ่กินเด้
พี่
แม่มถ้ามาแกนเขาเดี๋ยวนี้เสียมสิสู้ไปบ่ล่ะ
นี่เสียมันก็แน่นอนป้าดติดต่อ โพ่นปวกพี่น้องเอ้ยบ้านเนี่ย เออ
พ่อหัวมันบ่นอติ เดี๋ยวมันก่อนนี่หัวบ่
บนหน้าพี่น้องครับ นี่นะพี่น้องครับคุณนะ อ๋อ โชว์สเต็ปพี่น้องครับ ครับครับโอ้
โอ้ยนี่เด้ นี่เด้ยังอยู่แม่นแม่นแม่น
แม่นบ่ อันนี้หัวน้อยหรือหัวใหญ่ครับนี่
หัวเก่าหัวใหม่ห
หัวัไม้
วใหม่อันนี้หัวใหม่ นี่หัวใหม่
เอามีหัวไม้หัวเก้าพร้อมบ่
อาจจะมีหัวเก่าพร้อม ถ้าบ่มีก็คือยังแก้มาแล้ว
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับเนี่ย
เดี๋ยวมันก่อน
ครับ ครับ โอ้คำหัวไม้ออกมาหัวเก้าเขาก็ที่
มือพอด หัวเก่ามันสิ
เปื่อยไปตายไป
เปียตายไปเลย
เบิดอายุวันออกไป
มันจะอยู่ไป มันจะมีหัวใหม่ออกมาซ่อนพร้อม คือยังช่วงหนาฝนแรงๆน่ะมันจะเปลี่ยนหัว
ครับผม
แล้วมันจะมี พอตอนเปลี่ยนหัวมันจะมีช่วงเดือน ก็รอบุญก็สากน่ะเดือน7เดือน8นี่แหละ
ช่วงหน้ากวนมันเลยเนาะ
แมนช่วงขึ้นยังช่วงต้น
แต่ว่าเฮามากวนนี่หลาเลยพี่น้องครับผมครับเนาะถือว่าหลาแล้วพี่น้องครับ
ลาแล้ว
แต่ว่าพ่อสมบูรณ์บ่ขึ้นจากย่ำหลาเนาะ
เห็นบ่ดิเห็นบ่ดิ
แม่นบ่
แม่นนี่
เอาขาดแล้ว
ขาดแล้วนี่ ก็ยังมันไปบ่ได้มันแห่งนี่หัวกอมัน
ดิ
นี่หัวกอมันคือยังหัวคนๆแล้วนี่มันอาจจะมีหัวนึง นี่หัวไม้หัวกอมัน
นั่น โอ้แสดงว่าเขาสิเลิกลงไปเลย
บ่หันหัวไม้ เลิกลงไปเลยแบบนี้นี่สาวเดียวเอเลียด
โอ้แสดงว่าตะ
บ่หันหัวไม้ซ่อนมา
คำก้นบ่เป็นนี่คือแตก
แตกหักพอมันพลอยเด้มันนุ่ม
เบิ่งนะพี่น้องครับกับพ่อสมบูรณ์หม่นดงปลากันเนาะพ่อสมบูรณ์ วู้ ไปทางไหนนอกไปนี่พี่น้องครับผมหลงกันแล้วเนาะ
ต้องพยายามก้นหำข้างๆลงไป
ก้นอ้อมหลายๆเลย
ก้นว่าไม่หลายเลย แต่มันสับบางเทื่อมันก็งอ
เบิ่งพี่น้องครับต้องใส่ความชำนาญ อย่างหลายเลยพี่น้องครับผมต้องชำนาญมากเลยล่ะพี่น้องครับคนพวกนี้เพราะว่ามีโอกาสที่จะซับ
ค่อยๆแซ่เบิ่ง เพราะว่า
ขาดหักได้
อยากได้เงาๆอยากได้งามๆเด้ บางเทื่อมันก็สับขาดก็มีอย่างเดียว
ครับผมต้องใจเย็นเติมเนาะ
ต้องใจเย็น
การก้นก็ต้องหัวจักจังหวะพี่น้องครับหัวจักทิศทางพร้อม
นี่ครับต้องก้นอ้อมไว้
โอ้ต้องก้นเวียนออกข้างนอกเลย
เวียนออกไว้
อันนี้ถือว่าแก่ป่ะครับหัวซ้ำนี่
ตัวนี้แก่แล้วครับตัวนั้นอ่อนๆอยู่
แก่นี่กินได้บ่หรือบ่ได้
แก่กินได้คือกัน
แซ่บเพื่อเอา
นี่เห็นบ่หัวเป็นไงเลยตัวนี้
โอ
หัวแม่นเล้ยนี่
เพื่อกับว่ามันเหงาไหมบ่แมนตัวนี้เนาะ
ตัวนี้แล้ว บอย ตัวนี้เอาขั้วไกลๆหาเติมหัวใหญ่
นี่นะครับการคนเพื่อไว้พี่น้องครับครับเอาเดี๋ยวลองคนพี่น้องครับติดตามกันนี่ ปึ๊บ
ขุดดิ
โอ้ขุดลงไปเรื่อยเนาะพระทานเนาะ
ครับขุดไปเรื่อยครับ
แต่ว่าเมื่อกี้นี่มันหักขึ้นมาพี่น้องครับนี่
มันหัก
เบิ้งพี่น้องครับนี่อันนี้คือส่วนที่มันหักขึ้นมาแล้วนี่ อันนี้ถือว่าหัวใหญ่เต็มที่แล้วป่ะครับเนี่ย
หัวใหญ่แง่ก็ดีก็มีครับ
มีใหญ่กว่านี้อีก
แม่นครับ
อ๋อพี่น้องครับครับนี่ โอ้ขาดพี่น้องครับครับแต่ว่าอยู่ลึกบ่ครับขึ้นไปนี่
เลิกครับเหลืออยู่นี่ประมาณซ้ำกันลงไปประมาณเกือบประมาณ 30-40 เซนนะครับ
โอ้ความยาวเลยนะ
แม่นครับ
เอาสิซับบ่ทั้งเครื่องนี่
สาบออกอยู่ครับเนี่ยสาบออกอยู่นี่ครับ
โอ้ครับผมเอา
แล้วก็จะจงตัวนี้ไว้เพราะว่าตัวนี้มันมีหากอยู่
จงทำให้เกิดอีก
ครับ
โอ้เฮาซับซ้ำนี่
ครับตัวนี้
ครับผมอันนี้เขาบริษัทเบิร์ดเดอร์พี่น้องครับนี่กินบำรุงรักพนักพ่อสมบูรณ์
นี่ครับก็ยังหัวใหญ่แล้วครับนี่ใหญ่ก็ดีก็มีครับครับลงไปอีกประมาณ30
นี่ใหญ่แล้วมันบ่
เซนครับ
เนี่ย
แม่นครับ
เอาพอสมบูรณ์
เห็นมั้ยนี่
ได้หลายแล้วทั้งนั้นน่ะ
เห็นมั้ยนี่
เอา เดี๋ยวเด้อวันนี้เอา
โอ้
พี่น้องครับผม โอ้มันหักไว้แล้วพระตาเนาะ
มันหักไว้ครับเพราะมันพลอย
มือพี่น้อง
กินแกนพี่น้อง
แกนเนาะ มือพี่น้องครับพี่น้อง
รถไถมาดิ
โอ้มาตรฐานเลย
บ่หักเด้
อันนี้เดี๋ยวมันแกนเนาะครับเนาะ
มันแกน
กินแกนเลยหักไว้พี่น้องครับเพราะเขาไปงัดหน่อยเดียวอะไรคือแปะเลย
แม่นครับ ใส่มือมันนั่นแหละ ต้องใส่แต่เสียม
เมืองพี่น้องครับพี่น้อง
กินน้ำกันก็ต้องเฮ็ดไว้กัน
เมืองพี่น้องครับพี่น้อง
ยังเสืออยู่เนื้อครับ
โอ้
ปวดพวกนี้เปียง หักไปตั้งหัก
โอ้
บังแหน่
ดีดติดดินขึ้นมาเลยเนาะ
คือขึ้นมาอีกแล้ว
พี่น้อง
เงี้ยติดหางไหม ไปหนาบ่ถอย
ความพยายามอยู่ใส่ความสำเร็จอยู่หันพี่น้องเลย ต้องยอมรับว่าผมเป็นธรรมดาพี่น้องครับครับขุดยากอีหลีมันพวกนี้ อันนี้ที่เขาอยู่นั่นนี่เขาเอาอะไรคือตายบ่ครับ
ตัวนี้ตัวหัวตัวนี้ถ้าตัวนี้ตัวมานี่ ใหญ่ตัวนี้ก็สิเน่า
แล้วตัวเขาคุดบ่ได้เด้คำปังนี่คือเน่าคือกัน
ตัวนั้นคือยัง เน่าครับเพราะว่ามันหมดอายุไขของมันแล้วมันก็เน่าคือปีต่อปีน่ะ
เขาก็เปื่อยไปหยังย่อยสลายไปเนาะ
แม่นครับ โอ้ถือข้างไหม
มันก็ลงไปบ่ได้อีกแล้วมั้ง
ลงไปบ่ได้ดอกมึงส่งโอ้ย
เอาซ้ำนั่นละเอาซ้ำนั่นละ
สุดแล้ว
น้องครับนี่
สิมันถือบ่ทันสุด <laughs> ไปอีกเสืออยู่
ว้า
<laughs> ดามเสียมเถือก หมากเสียมเถือก
เอาบ่เป็นหยังพี่น้องครับผมมื้อนี้ก็ถือว่าได้เป็นการมาหาเนาะครับเนาะ สำหรับมันนกนะพ่อเนาะมันนกมันเทียน
แม่นครับผม
พอได้ไปอันกินหนึ่งใส่เขาพอได้แก้อยากนะพ่อเนาะ
แม่นครับผม
เพราะว่าอยากย่ำนี่พี่น้องครับผม
เพราะว่าช่วงนี้มันก็ต้องแก้เต็มทีแล้ว
โอ้ฝังเก่าพี่น้อง
ผมไป มันถอยตัวนี้ปรุงหากไหมเพราะว่ามันยัง หากมันยังดิดกันดินอยู่
แสดงว่าเกิดขึ้นได้อีก
เลยคือเก่า ผมไม่ก็มาเนี่ย
พี่น้องครับผมครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวยังขึ้นไปสักก้อนพี่น้องครับผมครับมื้อนี้ก็ได้อ่ะถือว่าสำเร็จแล้วนะพ่อเนาะ
ครับผม
สำหรับการมาหามันนกพี่น้องครับมื้อนี้บ่ว่าจะเป็นพันสารนะครับน้องปอสมบูรณ์นะครับพากันมาหามื้อนี้ติดตามกันอีกคลิปหน้าคลิปหน้าพ่อน้องสารเนาะ
ครับผม
สำหรับทางช่องวิถีอีสานนะครับพี่น้องครับว่าจะคลิปหน้าคลิปหน้าพากันหาอย่างติดตามกันนะครับเนาะ
ติดตามครับผม
เอาพี่น้องครับผมครับสำหรับคลิปนี้วิถีอีสานมาทำนี้พี่น้องครับ